สวัสดี มีความสุขยามเช้าจ้าทุกคน วันนี้ลงมาทำรถอีกแล้ว กินก่อนนะ กองทัพเดินด้วยท้อง กินด้วยกันจ้ะ วายตก กินด้วยกันเลยนะ ไม่ต้องเสียบใช้มือนี่แหละเบนเซ่
ไม่เห็นแล้วก็ไปเลยถามเลย ถามเลยว่าจะไป งานก็ไม่ค่อยได้ไปงาน
อะไรไม่ไหม้ เบน
เดี๋ยวก็ไปเลยไปไหนก็ไปเลย ไป บ้านเลย
อะไรกัน
หายร้อนอยู่ที่
ชื่นใจ กินด้วยกันไหมจ๊ะทุกคน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวจะไปทำเหล็ก ทำหลังคารถต่อจะได้ขายขนมสักทีหนึ่ง เบนกินป่ะเบน กินไหม ร่วม กินไหมจ๊ะ สุดยอดของความอร่อย ไม่กินเหรอเบน
กินไปเลย
แน่นะ
แน่จ้า
ไปหยด
เอาไม่ถูก